เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านหน้าอีกรอบ รถเป็นสีขาวมุกนะครับ ตอนซื้อก็ราคาบวก เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคาปกติทั่วไป ฟิล์มเป็นฟิล์ม ลามิน่านะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางเพิ่งเปลี่ยนจากร้านดีควิดเป็นยางพีเรลลี่ หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่ไม่ถึงปีนะครับ ก็ใช้ได้ยาวๆอีกประมาณ ร่วมๆเกือบแสนโลนะครับ เป็นยางแล้วก็ลมไนโตรเจนของดีควิด แล้วก็มีเบ้า ที่รองมือจับโครเมียมนะครับ รถสภาพดีมากผมใช้เองดูแลทนุถนอมอย่างดีไม่ค่อยได้ใช้ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับ แล้วก็มีครีบฉลามด้วยเสาอากาศครีบฉลาม รถถ้าซื้อไปก็ใช้งานได้เลยตามปกติเพราะว่าผมใช้งานทุกวัน แล้วก็ใช้ค่อนข้างน้อย นะครับ ภาษีก็เพิ่งต่อไปเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ใช้ได้อีกยาวๆหนึ่งปี แล้วก็ประกันกับพรบเช่นเดียวกันนะครับ ล้อแม็กนี่ไม่มีรอยเลยนะครับ ให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ผมมีความจำเป็นต้องขายรถคันนี้ด้วยเหตุผลที่ ไม่ดีเลยนะครับ ก็ แต่รถคันนี้ไม่ได้เป็นไรนะครับ เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ ซึ่งจำเป็นต้องขายนะครับ สนใจติดต่อผมได้นะครับ เจ้าของรถวีรพัฒน์นาคแสง เบอร์ติดต่อแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า ขอบคุณมาก สวัสดีครับ